นี่จอเดิมมันเลยเหรอ เปลี่ยนใหม่ยัง
ไม่ไม่ค่ะเปลี่ยน
อ๋อ อ้าวเซ็ง หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ สวัสดีครับเสี่ยธีรวัฒน์เสี่ย เจษดา เสี่ยพานุ วันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัวเตี้ยสี่ประตู คาเยน สิบแปด แซด ทดลองแตะเบรกดู แต่ระวังหลังนะ ยืดไปเลยฮะ ส่งไปเลย ส่งไปก่อน ตี เกาะคันหน้า เพราะว่าเดี๋ยวคันหลังเขา หาว่าเราแกล้งเขา อืม สวัสดีครับเสียชีวิต ส่งไปเลยฮะ ส่งยาวไปเลย แรงๆเลย เดี๋ยวเราไปเบรกขาลงกัน ไปเลยฮะ ส่งไปอีก ลองแตะดูเบาๆ อืม เบรกครับ อืม เป็นไงครับ มันเหมือน มัน มันเหมือนมีเบรกแล้วใช่ไหม <laughs> อืม
ใช่ค่ะ
ของเดิมไม่มีเบรก อันนี้มีเบรกแล้ว อืม สวัสดีครับ เสี่ยโก เสี่ยอนุชิต เสี่ยวีรศักดิ์ สวัสดีครับทุกท่าน ส่งไปเลยฮะ จี้เลยฮะ จี้ไปเลย จี้ไปเลย ใครบอกรถซิ่งไม่เหมาะกับผู้หญิง ไม่จริง ไม่จริง เบรกครับ เป็นไงฮะ นุ่มนวลแต่หนักแน่นนะ
ใช่ค่ะ
ครับ มีความรู้สึกยังไงครับเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะค่ะ
อืม สู้รถเก๋งที่บ้านได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้แล้วค่ะ
ที่รถเก๋งสู้ไม่ได้หรือคันนี้สู้
รถเก๋งสู้ไม่รถเก๋งสู้ไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้
สู้ไม่ได้แล้วนะ อืม ต้องเอารถเก๋งมาทำแล้ว <laughs> นี่เบรกไม่กี่ครั้งเอง อืม สวัสดีครับ สุทธิเสียสุทธีเสียยี ขอใครเข้ามาแล้วขอไลค์ผมหน่อย เอ่อ ขอกดไลค์ผมหน่อย ช่วยแชร์ให้ผมนิด สวัสดีครับเสี่ย พจน์ เอาพจน์ประกัน สวัสดีครับเสี่ยตะวัน
เหมือนได้รถคันใหม่เลยค่ะ
เหมือนได้รถคันใหม่เลยนะ ทั้งทั้งที่ก็ โอ้ เป็นไงฮะ เบรก
ค่ะ
ซ้ายไปเลยฮะ จอดเลนซ้ายเลย จอด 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 กระแทกเบรกแรงๆเลยฮะ ตูมลงไปเลย อืม อ่า อันนี้เรากลับรถ สวัสดีครับเสี่ยท็อป เสี่ยนุก สวัสดีครับเสี่ย อนุชิต เสี่ยพงษ์ วันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ จากสุราษฎร์ มาใส่เบรกเดี๋ยวไปเที่ยวต่อ <laughs> แวะมาใส่เบรกก่อนเดี๋ยวไปเที่ยวต่อ เป็นคาเยน สิบแปด แซด ฮะ จาน สามแปดศูนย์ หน้าหลังครับ ใครบอกรถซิ่งไม่เหมาะกับผู้หญิง เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวดูฮะว่าสวยแค่ไหนแล้วคันนี้ สวัสดีครับเสี่ยกิตภากิตภาส เสี่ยอัตพล สวัสดีครับ ซิ่งเลยครับ ไปเลย เบรกเรามั่นใจได้แล้ว ซิ่งได้แล้ว
มั่นใจมากค่ะ
มั่นใจมากเลยนะ อืม โอ้ เตือนแล้ว ดึงรอบเยอะไป <laughs> ส่งไปเลยครับ เดี๋ยวเบรกขาลงนะ
ค่ะ
เพราะขาลงนี่มันจะ มันจะบอกเราได้เลยว่ารถเป็นยังไง สวัสดีครับเสี่ย เด่น เสี่ยนบ พระโชค ส่งไปเลยครับ กดคันเร่งหน่อย เอาสักร้อยกว่ากว่าร้อยเกินเกิน เบรกครับ เบรก เป็นไง
เยี่ยมมากค่ะป๋า
สม สมกับรอไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
นั่งสบายไหม <laughs> นั่งสบายไหม <laughs> ได้เลย นอนได้เลย ไม่กระเด็นแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนนี้กระเด็นใช่ไหม <laughs> เออ
คือได้ได้ได้มาสัมผัสของจริงเลย <laughs>
ได้มาสัมผัสของจริง ครับ สวัสดีครับ เสี่ยมนัส เสี่ยอัธพล เสี่ยความจริง เสี่ยเอก เสี่ยฟิล์ม เสี่ยหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้เป็น แซด สิบแปด ฮะ ในรถ หนึ่งจุดเก้า อืม เป็นไง ดูอย่างนี้
มั่นใจมากเลยค่ะป๋า
อืม มั่นใจมากเลยนะ ไม่ ไม่ ไม่เสียดาย ไม่เสีย ไม่อะไรนะ ไม่ผิดกับ ไม่ผิดหวังกับที่คอย
ไม่ผิดหวังใช่ค่ะ
เออ แล้วก็เสียดายตังค์ไหม อืม
<laughs> ไม่ไม่ค่ะไม่เสียดายเลยค่ะ
ไม่เสียดายเลยนะ อืม
<laughs> คุ้มค่ามากค่ะป๋า
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ <laughs>
ค่ะ
สวัสดีครับเสี่ยปอ สวัสดีครับเสี่ยสมศักดิ์ ครับ ขอไลค์ผมหน่อย ขอแชร์ให้ผมช่วยแชร์ให้ผมนิดอะไรอย่างเงี้ย เป็นรถ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ อืม
ไม่ใช่ซอยนี้ใช่ไหมคะ
อีก อีกฮะ อีกซอยหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ว่ารถกับรถเป็นยังไง สวย สวัสดีครับเสี่ยมอส เนี่ยฮะ ซอยนะ ที่เขาเลี้ยวกัน
ไม่เคย
เดี๋ยวต้องไปหาวิวสวยๆถ่ายรูปแล้ว โพสต์เป็นภาพปกแล้ว <laughs> ซอยนี้
งั้นไม่ต้องเบรกเตรียมเลยใช่ไหม
ไม่ต้องเตรียมไปแล้วไม่ต้องเตรียมตัว
ไม่ต้องเบรกเตรียมเลยใช่ไหมเราเบรกกันตรงนี้ได้ไหม
อยู่ตรงไหนไปใกล้ๆแล้วค่อยเบรกเขาเขาเบรกกันก่อนเราก็ปล่อยเขาเบรกไปก่อน เราไปค่อยๆใกล้ๆเข้าไปแล้วค่อยเบรกค่อยจะไอ้นั่นกว่าประหยัดผ้าเบรก
ค่ะ
สวัสดีครับเสี่ยบังชัน เสี่ยเด่น เดือนหน้าเจอกันครับผมเสี่ยเด่น ขอบคุณมากเสี่ย ติ ทิตินัทอ่าน่าจะอ่านถูก <laughs> สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยฮะ ขอไลค์ให้ผมเออขอไลค์ผมนิด ขอแชร์ให้ผมช่วยแชร์ให้ผมหน่อย เดี๋ยวไปดูฮะอีซูคันนี้สวย สวัสดีครับเสี่ยอั๋น สวัสดีครับเสี่ย ทัดสินเสี่ย โอ้นมัสการบารมีหลวงปู่
ประมาณ
สวัสดีเสี่ยโก เอ็ม ดีเอ็มเคดี
สะพานก่อน สะพาน
สวัสดีครับเสี่ยออสเหมือนกัน สวัสดีครับเสี่ยเกรียงไกร เดี๋ยวเราดูตอนตอนจบไปด้วยครับ ว่าเป็นรถสวยแค่ไหน เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ วันนี้ เบรกยังไม่สุดนะ แค่แตะเบาๆ <laughs> ยังยังไม่ใส่เต็มที่ เดี๋ยวผู้ชมเขาเคืองไหมเนี่ยว่าใส่ไม่เต็มที่ เดี๋ยวก็หาว่าหน้าม้า
ใครที่แบบกำลังมองดูอยู่ต้องแบบมาลองเลยนะคะ
<laughs> ค่ะเห็นไหมอืม
<laughs> ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับแหม นี่เลยซอยเนี่ยที่รีโวจอดเข้าไปเลย ยาวไปนะฮะส่งไปแล้วลองเบรกทีนึงอืม นะ มันยุบทั้งคัน
ค่ะยุบทั้งคัน
มันไม่ได้
เหนื่อยครับ
มันไม่อย่างนี้ขับอย่างนี้ไม่เหนื่อยฮะ เมื่อวานแซงข้างหน้าแล้วจอดถ่ายรถก็ได้ เนี่ยฮะ จอดนี้
ตรงนี้ได้นะ
อ่า อ่าได้ได้เดี๋ยวเขาออกมาดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้เขามาออกมาเช็ครอบหนึ่งแค่นี้ก็ได้ครับ โอเค อืมเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับเสี่ยกบ โอเคโลก สวัสดี สองศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สอง ครับแนวคัตตอมพระเบรกกินสวย
เรียบร้อย
ได้แล้วครับมีอะไรเข้ามาเลย ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรถตู้ไว้ก่อนนะครับ
ครับครับได้ได้ อืม สวย ถูกใจกันไหมครับ สวัสดีครับเสี่ยวัชรพงศ์ อันนี้มาจากสุราษฎร์ครับ สุราษฎร์ธานี ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม